ท่านสาธุรชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่9ในเรื่องความเป็นมาของการหนีนรกเพื่อการปฏิบัติเพื่อการหนีนรกในบรรดาท่านพุทธบริษัทความจริงเป็นการปฏิบัติไม่ยากเลยเพียงแค่มีกำลังใจคุมใจไว้ไม่ไหลไปสู่อารมณ์ของความผิด คือที่มีรมคิดว่าร่างกายนี้จะไม่ตายส่วนใหญ่ของบุคคลเราไม่จะคิดว่าร่างกายไม่ตายถ้าต,ตามปกติจริงๆไม่คิดเลยซะนต้องซ้าไปท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าการเกิดมาแล้วความจริงมันต้องตายแต่ว่าคนคิดเรื่องความตายจริงๆหายากมีหน้าที่อย่างเดียวจะประกอบอาชีพ จะทรงอาชีพให้ดีเป็นยังไงร,รวยขนาดไหนหรือว่าทำยังไงเราจึงจะสวยทำไงจะเป็นคนดีที่คิดว่าการตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายคูมภูม,ภมินี่หายากแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกเพราะการเกิดวันนี้เราต้องรับผลกฎข้องกรรมสองระการบังคับคือกุศลกรรมอย่างหนึ่งและกุศลกรรมอย่างหนึ่ง ขณะใดาที่อกุศลกรรมบังคับขณะนั้นเราจะไม่คิดถึงตามความเป็นจริงไม่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาขณะใดาที่กุศลท่ายก่อนให้ผลดนใจเวลานั้นจะมีความเห็นถูกอยู่เสมอตอนนี้จึงว่ามาเตือนกันไว้ว่าเราตายแล้วการตายมีสภาพไม่สูญ ทางที่จะไปก็คือหนึ่งอบายภูมิแดงข้อความทุกสองสุคติมีสวรรค์พมโลกและนิพานแล้วก็สามยับยั้งไว้ที่มนุษยสโลกแต่ถึงกระไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเราไม่สร้างความดีไว้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่เต็มด้วยความยากไรอย่างยิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง จะทราบตอนที่พูดถึงศีลและธรรมวันนี้เราก็มาเตือนกันไว้ก่อนเขาบรรดาแต่ผู้ตบริษัทผพ้เป็นสาวกขององสมเด็จปะชินวรจงพายกันคิดถึงตามความเป็นจริงว่าเราเกิดมาแล้วเราต้องตายการตายถ้าจิตใจของเราไม่ผ่องใสประกอบไปด้วยอารมณ์ที่เป็นอกุศลเราก็ไปอาบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตใจของเราไปกอบไปดูุศนก็ไปสู่สุขติมีสวรรค์เป็นต้นฉะนั้นขอบรรดาทแานพุทธศาสนิกชนถ้ามีความรู้สึกนึกคิดว่าเราจะต้องตายก็ตัดสินใจไปก่อนว่าการตายคราวนี้ไม่ยอมไปอบายภูมิจะขอยยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งต่อไป นละจะนำสินหา้าบริการเป็นกำแพงกั้นอบายภูมิไว้โดยจะรักษาสินให้บริสุทธิ์ผล่องตลอดการตลอดสมัยอันนี้เราเตือนกันไวในบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ว่าคนเตือนดิจะนึกเพียงเรื่องนี้วันในกี่ครั้งก็ไม่ทราบตอนนี้ก็มาพูดกันไปถึงพุทธานุสติกรรมทาน แต่ความจริงพุทธานุสติกรรมฐา,านนิบรรดาท่านพุทธบริษัทเราจะพูดกันไปยังไงก็ไม่จบทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความดีของคอง์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้านี่มีมากมายนักก็เป็นว่าการเจริญสมาธิในพุทธานุสติกรรมฐานเพื่อเป็นการทรงไว้ซึ่งสติและสัมปจัญญะ คือสติได้การนึกไว้สัมปชัญญะการรู้ตัวนึกไปว่าเวลานี้เรามีอารมณ์ดีหรืออารมณ์ชั่วรู้ตัวว่าเรามีความคิดดีหรือคิดชั่วหลงผิดหรือหลงถูกถ้ากณะนาใดเราลืมความดีของพระพุทธเจ้าลืมน,นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นอารมณ์โดยการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าถ้าลืมไป นี่แสดงว่าเราพลาดท่าและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตายแล้วอาจจะไปอบา,ายภูมิก็ได้แต่ว่าขณะใดที่เรานึกไว้ถึงพระพุทธเจา้าภาวนาถึงท่านก็ดีนึกถึงความดีของสมเด็จพระสัมมาทัตพุทธเจ้าก็ดีนึกยอมรับนับถือเคารพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ดีอย่างนี้เป็นพุทธานุสติ ถือว่ามีอารมณ์แจ่มใสถ้าตายเมื่อไรมีความสุขเมื่อนั้นนั้นนอกจากนั้นในการภาวนาบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายภาวนาก็ดีพิจารณาก็ดีในหรือว่าในการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์มีอนาปานุสติกมามฐานคือลมหายใจเข้าออกควบคู่กันไป <c oughs> แต่อย่าลืมว่าคำภาวนาจริงๆ เรียกว่าการพิจารณาจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงจะเอาคิดว่าต้องทำกันตลอดวันตลอดการตลอดสมัยนั้นไม่ได้เป็ยเพียงว่าถ้ามีกิจการใดๆเราก็ทำสิ่งนั้นสิ่งใดที่จำจะต้องคิดเพื่อประกอบกิจในทางที่ชอบเราก็คิดสิ่งใดที่เป็นการป้องกันตัวปลอดภัยเราก็คิด ในเมื่อจิตหยุดคิดอย่างธุระกกิจอื่นก็มานึกถึงพระพุทธเจ้าแทนที่อย่างนี้ถือว่ามีารมดีถึงที่สุดแล้วด้วยการภาวนาที่เรากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเช่นภาวนาว่าพุโทโธหรือสัมมาระหังหรืออะไรก็ได้ตามใจเพราะว่าการภาวนานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีขอบเขตจำกัด จะถือว่าภาวนาอย่างนั้นถูกภาวนาอย่างนี้ถูกอันนี้ใช่ไม่ได้ก็ต้องถือว่าถูกด้วยกันทท้งนั้นนบริการหนึ่งก่อนภาวนาแล้วถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐา,าน <c oughs> ถ้าจะถามว่าการภาวนาเนี่ยดียังไงหรือว่าการพิจนารณาในการนึกถึงพระพุทธเจ้าดีแบบไหน ถ้าเราตั้งใจใช้คภาวนาเป็นปกติอารมณ์ตั้งใจคิดว่าภาวนานี้ถูกหรือผิดถ้าเรารู้ว่าถูกหรือรู้ว่าผิดถ้าผิดก็กลับใจเสียใหม่ภาวนาให้ถูกด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างนี้เป็นการระงับนิวรนคำว่านิวร์ความจริงไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่าถ้าพูดถึงนิวร์แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทจะท้อถอย แต่ในเมื่อการปฏิบัติเข้ามาถึงก็ต้องพูดกันคำว่านิวรณีในพระไตรปิฎกท่านแปลว่าคุณชาติกั้นความดีข้าพเาทานอภัยนี่ตามแบบนักทมโทตามหลักสูตรของนักทมโท่า่บอกว่าคุณชาติกั้นความดีแต่ว่าในพระไตรปิฎกท่านกล่าวว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ใน,นความหมายว่านิวรณ์ห้าบริการอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าฝังอยู่ในใจของเราในขณะที่เราภาวนาก็ดีในขณะที่พิจรารณาหรือนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีถ้านิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาแทรกตึ๊กเข้าห้ในใจของเราอย่างนี้ท่านถือว่าปัญญาถอยหลังเสียแล้วกิเลสหยาบที่มีความร้ายแรงมากเข้ามาสิงใจ อารมณ์ความใจเขาเราชั่วไปเกลือกลัวกับกิเลสหยาบกิเลสนี่จะทําให้เราลงอบายภูมิกิเลสหรือว่านิวนรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งอารมณ์ความรักในระหว่างเพศที่เรียกกันว่าฉากาาฉันทะโดยการที่สองความโกรธความเจ็บบาดท,ที่มีการจองล้างจองผลาสิ่งกันและกันโดยการที่สามคือความง่วง รายการนี่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปควบคุมกำลังจิตกำลังใจไม่อยู่ภาวนาไม่ถูกหรือลืมภาวนาไปเลยข้อที่ห้าในการสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้ารายการนี้บรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งสิงใจของเราในขณะที่ภาวนาก็ดี ในเวลาที่พิจรารณาก็ดีก็ถือว่าเราพลาดจากความดีไปเสียแล้วถ้าจะถามว่าพลาดหมดไหมก็ต้องตอบว่าพลาดไม่หมดเพราะขณะที่เราไม่พลาดมีอยู่เพราะการเริ่มต้นเราจิตเข้าไปรับรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วเราภาวนาควบคู่กันไปได้คิดถึงพระพุทธเจ้าในอารมณ์ของเราควบคู่กันไป อย่างนี้ถือว่าตอนนั้นเราได้กำไรใจเขาเราเต็มไปด้วยมหากุสลสามารถจะนำตนไปสู่สุขติได้แบบสบายๆเตอร์ในขณะที่ภาวนาไปก็ดีรับรู้ลงไม่ใจเขาออกก็ดีพิจารณาก็ดีนานๆไปสักนาทีสองนาทีสามนาทีนี่ฝึกใหม่ๆนะ ิอาจจะพลาดคิดในเรื่องอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงบ้างก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอย่าตำหนิตนว่าเรวเกินไปเพราะว่ากำลังใจเขาเรนนี้เขาเหล่านี้คบกับการพุ้งซ่านมานานนับอสงไขยกับอยู่อยู่จะบังคับให้อยู่ในขอบเขตจริง,รงๆนะั่นมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าต้ออายสติคือความลึกนึกไว้สัมปชัญญาการรู้ตัว เรืออารมณ์เผลอนี่เราเรา,เราห้ามไม่ได้แน่นอนต้องเผลอแน่ถ้ารู้ตัวขึ้นมาว่าไรเมื่อไรว่าภาวนาผิดไปแล้วเือคิดผิดไปแล้วอย่างนี้แล้วก็เริ่มต้นใหม่เอาจิตเข้าไปจับลมให้ใจเขาออกแล้วภาวนากันใหม่อย่างนี้ใช้ได้ก็เร,เรียกว่ามีการผ่อนสั้นผ่อนยาวความจริงไม่ได้จังตั้งใจจะผ่อน แต่ว่าอารมณ์จิตท,ที่มันฟุ้งซ่านผ่อนเองอย่างนี้ถือว่าชนะแต่หากว่าจิตใจเขาบรรดาแตนนพุทธบริษัทในขณะที่ภาวนาอยู่หรือพิจารณาอยู่เกิดชนะนีวรขึ้นมาจะมีอะไรเป็นผลก็ตอบว่ากําลังจิตเขาบรรดาแตนพุทธศาสพนิกชนจะมีความสุขอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ถตาถามว่าการชนะดีวอนต้องชนะทั้งวันใช่ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ชนะเฉพาะที่เราภาวนาและพิจารณาเท่านั้นคือเป็นการยับยั้งมมนิวอนเข้ามาโกนใจถ้าเราจะทำลายกันจริงๆเชาะนิวอนนี้การทรงชาโลกีก็ดีหรือว่าเป็นมรสดาบันและสกิทาคามีก็ดี เราไม่สามารถจะห้ามหันนิวรณ์ให้เด็ดขาดได้ได้แต่เพียงยับยั้งนิวรณ์ชั่วคราวเท่านั้นนิวรณ์สองข้อแรกคือการมชันทะความพอใจในเพศตรงกันข้ามหรือว่าการพยาบาทการจองคิดจองล้างจองผลานความโกรธความคับแค้น ทั้งสองข้อนี้จะชนะได้จริงๆตอนเมื่อเราเป็นพระอนาคามีสำหรับอีกสามข้อจะชนะได้จริงๆในเมื่อเป็นพระอ,อรัตตผลถ้ากำลังใจเราไม่ถึงขั้นนั้นก็ยับยั้งโชคคราวอย่างนี้ใช้ได้อย่าถ้าจะถามว่าการงัปติวรยับยั้งโชคคราวจะมีผลเป็น,ปนการใด ก็ต้องขอตอบว่าจะทำกําลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้มีความสุขค้นมากอารมณ์ชั่วต่างๆเช่นอารมณ์ชั่วในการที่จะทำลายสินห้าก็ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอากันอย่างง,ง่ายๆจริงความโกรธความโกรธเราเคยฉุนเฉียวถ้าชนะนีวอนครั้งละสองสานาทีในการเจริญภาวนาสมมติว่าเจริญภาวนาจริงๆ ครึ่งชั่วโมงใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแต่การใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนั้นไม่ใชช่นะทั้งครึ่งชั่วโมงมันชนะจริงๆแค่สองสนาทีเพียงเท่านี้ทําไปจริงๆสักประมาณหนึ่งเดือนคือวันหนึ่งทำครั้งหนึ่งจะเป็นเวลาเช้ามืดหรือเวลาหกขัำก่อนหลับก็ได้ นั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ชนะจริงๆคือรู้ลมให้ใจเข้าออกโดยเฉพาะรู้คำภาวนาโดยเฉพาะหรือรู้การพิจรารณาการนึกถึงโดยเฉพาะโดยนิวรณ์นัค่ะราบบการไม่เข้ารบกวนใจหลังจากนั้นจิตก็ฟุ้งซ่านเกินไปก็ตามใจมันเราก็เลิก ถ้าฟุ้งซ่านมากเกินไปจริงๆเราเลิกบังคับไม่อยู่เท่านี้แต่บ,บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมครูเสกประมาณหนึ่งเดือนคือชน,นะวรเล็กวรน้อยมันสะสมอยู่ในใจหนึ่งเดือนผ่านไปกำลังโกรธที่มีความชุนเฉียวที่เคยมีมาแล้วมันจะลดตัวลงโกรธเมืกันแต่ความโกรธจะเบาลง สมัยก่อนยังไม่ภา,ภาวนาและพิจารณาแล้วโกรธแล้วขังความโกรธไว้นานจองล้างจองผลายกันนานหลายวันถ้าภาวนาทำแบบนี้สัปราการหนึ่งเดือนไม่ขาดโกรธมีแต่เบากว่า,วาเดิมแล้วก็หายเร็วกว่าเดิมนี่สนแสดงว่าจิตใจของเราเริ่มเริ่มเยือกเย็นขึ้นในเมื่อจิตใจเริ่มเยือกเย็นขึ้นความมีเหตุมีผลก็มากขึ้น ถ้าตัดกรมฉันทะคือยับยั้งได้ไม่รุ่มร่ามภายนอกบ้านพอใจ,จเฉพ่อรมกรมฉันทะในบ้านคือความรักระหว่างคู่ตัวผัวเมียแค่นี้เราจะมีความสุขมากแล้วรายการในสองไม่เป็นคนโมโหโทโสร้ายมีจิตใจเยื่กเยินเราก็จะมีเพื่อนที่รักมากขึ้นเราก็จะมีความสุข รายการที่สามเราเวลาทําความดีไม่ง่วงสติสัสมปชัญญะก็สมุ์ขึ้นรายการที่สี่ถ้าจิตใจไม่ฟุ้งซ่านเกินไปการคิดจะทําอะไรจะประกอบกิจกรารงาน,นงต่างๆอารมณ์ก็อย่าส่งตัวสมองก็ปลอดโปรง่งรายการที่หถ้าไม่สงไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะพบกับความดีพิเศษในกรณีที่จะพูดต่อไป รวมความเมื่อกำลังใจของเราลดเหตุห่าบริการลงไปได้ถึงแมว้วาตัดไม่ได้แต่กำลังเขาเหตุห่าบริการคือนิวรห่าบริการนี้มีกำลังอ่อนไปเราก็จะมีความสุข,ขนมากถ้าเรามามองกระทั้งศีลการละเมิดศีลจะละเมิดยากมากขึ้นจะทรงศีลได้ดีขึ้นเพราะสติสมัมปชัญญะ้วยความเยือกเย็นของจิต นอารมณ์ที่จะคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีเพราความไม่ประมาทที่คิดถึงความตายจะมีมาในวันนี้ก็ดีจะมีอารมณ์ทีขึ้นความสุขจะเกิดมากขึ้นนอกจากความสุขจะเกิดขึ้นกับเราแล้วก็ความสุขก็เกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยช่วยให้โลกมีความสุขมากขึ้นความ,มสมบูรณ์ในทรัพย์สินก็จะมีมากขึ้นเพราะการไม่เจ้าชู้ ด้วยการนี้ไม่โหดร้ายหาเรื่องก่อการมีวาดนอกจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์สามารถก่อให้เกิดทิ่ยิจักุยานได้ความจริงหลักสูตรคัมวิชาสามก็อยู่ที่พุทธานุสตินี่แหละถ้าจะบอกว่าต้องกระสิงก่อนนั่นก่อนนี้ การดูพระพุทธเจ้าการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นกสินการดูพระพุทธรูปการนึกถึงพระพุทธรูปก็เป็นกสินขณะใดที่เราคิดว่าท่านเป็นพระพุทธรูปนี่เป็นพุพธานุสติถ้าพระพุทธรูปสีเหลืองก็เป็นปิตกะกสินด้วยพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทาตะกะสินด้วยหากว่าพระพุทธรูปสีเขียวก็เป็นนีละกะสินโดยอย่างนี้เป็นตน้น กรความมแล้วก็ปฏิบัติทั้งอนาปานุสติด้วยพุทธานุสติด้วยกระสินด้วยไปในตัวเสร็จก็เวลาเล้ยสินาทีมีตัวอย่างที่จะคุยบรรดาเต็นพุทธบริษัทรับทราบสักเรื่องหนึ่งเป็นตัวอย่างเมื่อปีพศสอ2 2นปีนั้นมีคุณยายท่านหนึ่ง คุณโยมผู้เท่าถ้าอายุท่านก็นมากแล้วเนี่ยถึงเจปีท่านอยู่บ้านท่านจริญพุทธานุสติอยู่เสมอหือว่าใครๆก็สอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธถ่านนึกถึงพระพุทธพระพุทธเจ้าด้วยการภาวนาว่าพุทโธบ้างมองรูพระพุทธรูปเพปื่อเป็นิมเครื่องหมายจับรม์ให้ทรงตัวบ้าง ทำอย่างนี้เป็นปกติมาในปีนั้นท่านไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งท่านมีรูปสิทธุหามากท่านสอนกรรมาฐานมีคณะของท่านมากมายมีชื่อเสียงมากก็ไปขออาศัยศึกษาอยู่ในสำนักนั้นสามเดือนความจริงท่านตั้งใจจะอยู่ตลอดชีวิตคิดว่าชีวิตเบื้องปลายแล้วก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว ที่พึ่งของเราจริงๆก็คืออารมณ์ที่เป็นมหากุศลเมื่อเข้าไปอยู่ในสำนักแล้วก็ปรากฏว่าท่านอาจารย์ให้ใช้กรรมาฐานอีกแบบหนึ่งความจริงกรรมาฐานนี้จะเป็นแบบไหนภาวนาแบบไหนก็ตามจิตมุ่งหมายจริงๆก็คือหนึ่งต้องการให้มีศินบริสุทธิ์สองมีรมใจมีสมาธิ สามมีปัญญาแก่กล้าสาม,มารถรู้เท่าทันกิเลสและตัดก,กิเลสให้เป็นสมุเทเธตบะหารได้ความจริงความต้องการของพระเจ้ามีเท่านี้นี่ขอบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทการปฏิบัติกรรมฐานจงอย่าถือว่าที่ไหนผิดและจงอย่าถือว่าที่ไหนถูกแต่แห่งเดียวถ้าทําจิตให้ทรงศีลบริสุทธิ์ได้ ทรงสมาธิได้มีปัญญาสาม,มารถล้างกิเลสได้ที่นั่นถูกทั้งหมดสำหรับวิธีปฏิบัติจริงๆมีตั้งหลายพันแบบไม่ใช่แบบเดียวในเมื่อคุณโยมเจริญพุทธานุสติติูยเป็นปกติไปเจออาจารย์สอนผิดไปจากที่เคยปฏิบัติมาใจก็อดที่จะคิดถึงอารมณ์เก่าไม่ได้ อาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้ของเก่าใช้ไม่ได้ต้องใช้ของใหม่ที่สอนไม่งั้นจะไม่มีผลคุณโยมก็ไปคิดอย่าจะนึกถึงของเดิมแต่ยิ่งไม่ทึกนึกไม่นึกถึงเพื่อเพียงใดภาวนาและพิจารณาตามที่อาจารย์สอนคําว่าพุโทโธไม่มีในใจแต่ภาพพระพุทธรูปปรากฏแทนที่จะนึกแต่พุโทโธอย่างเดียวไม่นึกละนึกตามที่อาจารย์สอน ภาพพระพุทธรูปลอยเด่งขึ้นข้างหน้าตอนชาวอาจารสอบอารมณ์ก็ไปบอกกับอาจารย์ว่าเมื่อคืนเห็นภาพพระพุทธรูปอาจารย์ก็บอกว่าโยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วภาพประเภทนี้เป็นกิเลสต้องทิ้งไปจงอย่าถือเอาโยก็พยายามไม่ถือเอาทำใจไปสมาธิให้เข้มข้นตามที่อาจารย์สอน ในเมื่อความเข้มข้นของจิตมีมากขึ้นเพียงใดภาพพระพุทธรูปก็แจ่มใสมากเพียงนั้นในที่สุดภาพของพระพุทธรูปก็มีกระขาวเป็นประกายเป็นแก้วเป็นแก้วประกายพึกแรรปรพลาญยับเด่นจับหูจับตาคราวนี้เอาหนักหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นจะนอนซ้ายนอนขวาหันหน้าหันหลังเห็นหมดเห็นตลอดวัน เป็นนั้นว่าจิตของคุณยายทรงชานขั้นสูงในพุทธานุสติกรมทานอย่างนี้เป็นชานท่านพุทธบริษัทไปรายงานอาจารย์ที่รายอาจารย์ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วโยไม่ไหวนิวยมกิเลสเล่นหนักแล้วคุณโยก็เกิดความไม่สบายใจต่อไปก็ไปรายงานอาจารย์ละเอาในเมื่อพระพุทธรูปจะมาก็เอาพระพุทธรูปเถอะ ในเมื่อาอาจารย์ถามว่ามาคืนภาวนาว่ายัางไงแต่คําภาวนาใช้ตามแบบฉบับของอาจารย์ในกําลังใจก็ยินดีในผู้ภาพพระพุทธรูปก็ชื่นใจมากยิ่งนานวันจิตยิ่งสดใสพระพุทธรูปก็แจ่มใสมากขึ้นแล้วก็ใหญ่โตขึ้นยิ้มแย้มแจ่มจใสคล้ายๆกับมีชีวิตชีวามองเห็นหน้าทีไรก็เห็นพระพุทธรูปยิ้มทุกที ในที่สุดบรรดาท่านพุทธบริษัทออกพรรษาแล้วคุณยายก็อยู่ไม่ได้เพราะขวางกับสำนักนั้นความจริงกิจกรรมไม่ได้ขวางได้กําลังใจเห็นภาพพระพุทธรูปท่านบอกว่าพระพุทธร,รูปเป็นกิเลสคุณยายก็ตกกลับบ้านเมื่อกลับบ้านแล้วพระที่บ้านของท่านก็นมาพนันม,มหาธมามหาเรือธามาเองก็ไม่ทราบ ว่าคุณยายเห็นภาพพระพุทธรูปเป็นการ่ทางสำนักถือว่าเป็นกิเลสท่านถามว่าการเห็นภาพพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นยังไงก็บอกก็จะบอกตามความเป็นจริงว่าคุณโยมนี่เป็นฌานในพุทธานุตินุสติกรรมฐา,านแล้วและคุณโยมไม่ใช่เข้าถึงฌานเฉยๆเป็นผู้ส่งฌานชินด้วยในฌานนี้ก็เป็นฌานที่สูงมาก สามารถนึกขึ้นมาพระพุทจ้ให้พระพุทธรูปใหญ่ขนาดไหนก็ตามใหญ่หรือเล็กสูงหรือต่ำยังไงก็ตามเป็นไปตามนั้นหมดก็เลยบอกว่าถ้าคุณโยมกล้าทำถ้าใครก็พูดถึงใครลองนึกในใจว่าขอภาพพระพุทธรูปจงหายไปขอภาพพองบุคคลนั้นจะบุกคลน,นั้นยมปรากฏแทน คุณโยมก็ทําอย่างนั้นในที่สุดใครพูดเึื่องใครที่ไหนโยมก็ถามว่าคนนั้นรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่เป็นการถกูกรวมความว่าคุณโยมต้องการเห็นท่วันด้เห็นนรกสวรรค์โยมก็เห็นหมดต้องการเห็นคนที่จากไปอยู่ไกลไกลเวลานี้อยู่ที่ไหนทําอะไรบ้างคุณโยมเห็นถูกในเมื่อเข้ามาหาคุณโยมถามก็ตอบตรงตามความที่รู้สึกที่เห็นไว นี่และบรรดาแต่มพุทธบริษัททังลายการเจริญพุทธานุสติกรกรมฐานในที่สุดคุณโยมนั้นก็เห็นชัดว่านรกเป็นยังไงเปรตอสุรกายแดนเศรษฐฉชันเป็นยังไงสำนักพยาโยมเป็นยังไงสวรรค์พมโลกเป็นยังไงทั้งหมดเวลาคนตายปุ๊บลงไปโยมก็ติดตามคิดว่าคนนี้ไปไหนภาพนั้นปรากฏชัดทันที ถ้าคนนั้นไปสู่แดนอบายภูมิก็จะถามเขาว่าเพราะบาปอะไรหรือไปสวรรค์เพราะบุญอะไรแล้วก็ถามคนที่อยู่ที่เขารู้เรื่องราวเขาก็ตอบตรงตามความเป็นจริงนี่แหละบรรดาแต็นพุทธบริษัทชายและหญิงการเจริญพุทธานุสติกรมฐานถ้าทําให้ถูกสักอย่างเดียวไม่ใช่แต่เป็นสุข,ขาวิปัสสโกเป็นวิชาสางก็ได้เป็นปัญญายก็ได้ มองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายสามสนาทีพอดีสำหรับตอนที่เกนี้ก็อขอลาก่อนเพราะว่าหมดเวลาเสร็จแล้วขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระจินวรทุทุกท่านจนมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลและจงเจริญไปด้วยจาาตุรพิทพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะภะละและปฏิาพนานหากทุกท่านเพิ่ประสงค์สิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจะตทุกประการสวัสดี